โอเคนะครับทุกคน จะมาแจก เซตคอมโบที่โกงที่สุด <coughs> สำหรับผมนะ เป็นเซตคอมโบนี้เลย โกงยังไงเดี๋ยวไปดูนะ
Team Wipeout. Wipeout.
ช่วยด้วย ขอบคุณนะ
Team Wipeout. Team Wipeout. Killing spree! Killing spree!
แบบนี้ไม่ใช่เหรอ
เก็บขอบคุณนะอยากได้อ่ะ
ของอยู่นี่
ขอบคุณนะ
Team Wipeout.
เดี๋ยวไปดูแบบจริงๆจังๆ เดี๋ยว รอให้ลงเครื่องบินกันนะ โอ้ย
ไปตรงนั้น เตรียมตัวศัตรูกำลังใกล้เข้ามา
โอเคนะ
ได้ปืนแล้ว
ดูแบบจริงๆจังๆได้เลยนะ
ไปตรงนั้น เก็บของตรงนี้
กูเห็นคนตรงนี้ได้ไงวะ
ของอยู่นี่ ขอบคุณนะ
Team Wipeout.
นี่ลืมบอกนะนี่เป็นเซตคอมโบของเนโร่ตัวใหม่นะ คลิปหน้าถ้าอยากให้เป็นแจกเซตคอมโบ อะไรอีกก็คอมเมนต์ได้ครับ เซตคอมโบตึกเซตคอมโบยิงแรงเซตคอมโบวิ่งไว
ของอยู่นี่
อะไรแบบนี้ จะเป็นแบบยิงแรงอมตะนิดหนึ่ง แล้วก็ support เพื่อน ก็แบบ support เพื่อน คอมเมนต์ได้เลยนะ เดี๋ยวผมก็จะเงียบแล้วกันนะทุกคน เอายุง
ของอยู่นี่ อยากได้อ่ะ ขอบคุณนะ ขอบคุณนะ
ผมบอกเลยว่าแป๊บเดียวขึ้นแดงนะครับ เฉพาะคนที่เล่นบ่อยๆนะทุกคน ตอนแรก ลูกแขกผมบอกว่ายิงทรงไม่ไหว ตอนแรกผมคิดว่าผมจะไม่ไหวแล้วแต่ที่ไหนได้ ผมกับวิ่งหนีมาแล้วลูกแคนตามมาปุ๊บ ผมเลยบอกว่าอย่าตามมา เพราะ รู้ไหมว่าทำไมผมเคยคุยกับโทรศัพท์ อยู่ส้นตีน ไม่รู้แต่จะไม่รอดแล้วแต่นี่ไหนได้ ดูเลือดกูดี
Wipe out.
ช่วยด้วย
เอ๋ที่โดนหัว
ขอบคุณนะ
นี่นะ ข้างล่างมันต้องมีคนแน่เลย โอ้ ใช่
Wipe out.
ผมก็เลยไปวางกับดักระเบิดตรงนั้น4 อันครับ ตรงตู้ชุบแล้วมันมีคนโดนด้วยนะ แต่ก็แบบเพื่อนมันชุบแล้ว ผมรู้ว่าเซตคอมโบเนี้ยได้ที่1เลยนะ
Team Wipeout.
ฮะ
Killing spree.
เอาเลยนะ ครับ
ช่วยด้วย ขอบคุณนะ
โอเค ยังไม่ได้ เดี๋ยวว่านะ ครับ
Killing spree.
ฮะ มีแต้ม
ขอบคุณนะ
ยังรู้เลยว่าหนีไปไหน เนาะ มันโดนยิงตายเดสมอลลี่กัน เนี่ยดูไป นี่ขอข้ามแล้วกัน ศัตรูโง่แม่งโดนกับดักระเบิดผมตายครับ
Killing spree.
โอเคครับ จุดนี้เป็นโหมด เป็นโหมดทะเลทรายอันนี้ผมก็ได้ที่หนึ่ง ขึ้นไปตอนลงเลยนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ยผมละ
เตรียมตัวศัตรูกำลังใกล้เข้ามาได้ปืนแล้ว
ลูกค้างผมตายก่อนนะ
ขอกระสุนหน่อย
อยากได้เงินซื้อไอเทม
ของอยู่นี่
กำลังยึดจุดชุบชีวิตอยู่
เดี๋ยวไปจุดตรงนี้แล้วกัน
กำลังยึดจุดชุบชีวิตกัน
ที่นี่มีแท่นกระโดด
คือผมรู้แต่ผมจะตาย แต่ไม่
Team Wipeout.
เอา นี่จุดคืน
อยากได้เงินซื้อไอเทม
ขอบคุณนะ
เดี๋ยวฮะ ตั้งนาฬิกาปลุกไว้เพื่อไม่เพิ่มเสียงเนอะ สู้ชีวิตผมสู้ชีวิตเพื่อช่วยลูกแคนเลยนะเนี่ย
อยากได้เงินซื้อไอเทม
แล้วมันก็ได้เหมือนเดิม เหมือนว่าเราวิ่งหนีเราคิดดู คือผมไปจุบใช่ไหม คือเราไปจุบปุ๊บ แล้วมันก็พันยาปุ๊บ
ขอบคุณนะ
แล้วผมก็
Double kill.
ผมว่ามันจะ
Wipeout.
เก็บของก่อนผมบอกให้ดีดมาดีดมามันก็ไม่ฟัง เดสมอลลี่ หลังจากนั้น ผมก็ได้เหลือสองแต่ผมไหวไง นะจุดไปหนึ่ง ผมสู้ตลอดแล้วจากนั้นก็ ใช้สกิลเตะ วางเอว เตะหนึ่ง
Team Wipeout.
ตีตุ๊กตา
เยี่ยมเลย
มันเหลือ1-3ใช่ไหม แล้วก็เหลืออยู่2-1นะ ให้ดูมุมสูงก่อนนะ คือ2-1ผมไว้ ทุกอย่างผมบอกว่า ถ้าเองไว้นะ คือเองคือ จะตกใจตะลึงเลยนะ แล้วก็เลย อันนี้มันเก็บไว้แล้วกัน ไม่บอก คือพระเจ้า
Team Wipeout.
จบ ไปแล้ว